ทุกคนคนโก้เขาไปตัดผมแล้วนะ เขาตัดหัวเกรียนอะ เออ ก็ไม่สั้นเท่าไหร่เนอะหล่อนะ ก็ชอบอะปายชอบ ทรงนี้ทรงมาค่ายใหม่ <laughs> เอาแล้วใส่มโนมาจ้ะ ทุกคนไปหาดูสัมภาษณ์ที่เธอสัมภาษณ์ไปโอดิโอสัมภาษณ์อะ ถึงหลายๆอย่าง มันน่ารักอะสัมภาษณ์น่ารักมาก การงอนอะ ล่าสุดเนี่ยแหละ เขาบอกว่าล่าสุดที่นัดไปกินข้าวแล้วปายไม่ไปนุกงอน เขาใช้คำว่าล่าสุดไง ก็แสดงว่าเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะไม่ใช่เรื่องเก่าอะงอนกัน ธนดลงอน ที่ปายไม่ไปกินข้าวด้วย เอาสิ เพื่อนเขางอนกันน่ะ ทุกคนไปหาดูสัมภาษณ์เลยมันน่ารักมาก คือไม่ต้องเป็นแฟนหรอกแบบนี้แหละ น่ารักดี เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ งอนกันบ้างอะไรกันบ้าง น่ารักดีไปหาดูนะคะ อยู่ในแอปแดงเนี่ยแหละ ไปหาดูเลยสัมภาษณ์ดีมาก
เสน่ห์ของนุ๊กปายเนี่ย ที่เราคิดว่าแบบมันมัดใจแฟนได้นี่คืออะไร
สิ่งเดียวที่มันติดอยู่ในตัวนุกปายที่ไม่มีใครจะสามารถเอาออกไปได้ก็คือความเป็นตัวเอง เขาตกหลุมรักในความที่ ไม่รู้ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่เคยกินก็ไม่เคยกิน
อืม
บางอย่างของแบรนด์เนมไม่รู้จักก็ไม่รู้จักจริง ๆ ใช่ครับ มันเป็นความธรรมดาที่มันแฝงด้วยความพิเศษในนั้น
เคยทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่มีไม่ค่อยทะเลาะกัน แต่ส่วนมากแบบ นุกมันชอบงอนเวลาแบบ น้อยใจไม่ได้ไปกินข้าวด้วยอะไรแค่นี้
ฮะ
ใช่ครับ
งอน
แบบอุ้ยทำไมไม่ไปกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนรอบล่าสุด
อ่า
นัดไปกินข้าวชวนไปกินข้าว
อ่า
แล้วไปไม่ไปไปเบี้ยวมันไปบิดมัน
อ่า
งอน
ไม่แต่เราเบี้ยวเขาเราบอกเขาก่อนไหมหรือว่าโทร
ก็บอกใกล้ๆเวลาผมบอกเลย ไม่ไปแล้วนะ
เอ้า สมมุตินัด5 โมงบอกกี่โมง
ก็บอกแล้วประมาณ4:30ครับ นุกงอนแบบ หน้ามันจะบูดบูดไม่ค่อยพูด
อ่า อ่า
ถามว่างอนไหมก็ไม่ได้งอน แต่หน้าบูด
ไม่งอน
เออเออ
เออ
ใช่
แล้วเวลาง้ออะเราต้องง้อเขาไหม
โอ้อยู่ดีๆมันก็หายเอง
เอาก็ง่ายสิ
เดี๋ยวก็เลี้ยงข้าวก็ได้ก็
แล้วเราไม่งอนเขาบ้างเหรอ เหรอ
มันจะมีแบบ ช่วงแรกๆเลยที่มันไปไม่ชอบลูกโป่งไม่ชอบเสียงลูกโป่งอ่ะ
เออ
มาเอาลูกโป่งมาบีบใส่ข้างหู ไปก็เลยไม่คุยกับมัน แค่นั้นงอน
อันนี้เหมือนเมียพี่เมียพี่ก็ไม่ชอบลูกโป่งคือถ้า
ไม่อยู่ดีมันแดกไม่ชอบลูกโป่งแล้วลูกโป่งมาทำไม มันก็มาบีบใส่ข้างหูปัง
อ่า แอดแอดแอดเอาปั้งเลยเหรอ
ได้ครับ
ไม่คุยกับมันเลย
ไม่คุยเลย แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรด้วยแบบ
มีเหตุผลนะมีแล้วก็คือมันแกล้งเราไง
เออเออเออ อ๋อใช่ใช่ลืม
เอ แล้วหายงอนยังไงอะ
หาเองเหมือนกันครับ
คู่นี้ดีเนาะ คู่จริงต่างๆที่ดูอยู่เนี่ยน่าจะเอาไปเป็นตัวอย่างนะฮะ
อ่า
งอนแล้วก็หาเองกันบ้างจะได้ไม่เหนื่อย
อ่า ใช่หรือว่าจะเหนื่อยกว่าเก่าก็ไม่รู้ครับ
เนาะ
อ่า โทษโทษขอโทษครับ
โอเค แล้วย้อนกลับไปได้อะ เราจะกอดพ่อให้มากกว่านี้ไหมเราจะบอกรักให้เขามากกว่านี้ไหม
เราใช้ชีวิตกับป๊าน้อยมากบางทีบางสถานที่ก็ยังไม่เคยพาป๊าไปเที่ยวไหนเลย อยากจะใช้ชีวิตกับเขาให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ ไม่อยากให้เขามีความรู้สึกผิด ไม่อยากให้เขารู้สึกผิดตั้งแต่เล็กจนโตต่อให้ background หลังจะเป็นยังไงแต่เราภูมิใจที่ได้เป็นลูกของเขา
ดูแลคุณแม่ยังไงบ้าง
ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ทำงานทุกวันทุกวันนี้แม่ก็ยังคงทำอยู่
เอาจริงๆนะด้วยความที่ว่าเราสนิทมากๆเลยกับนุกกับพูดถึงนุกนิดนึง มันก็ต้องมีคนหรือว่า แฟนๆเขาเชียร์แล้วตัวปายเองด้วยปายเคยให้สัมภาษณ์ด้วยพี่จำได้ปายบอกว่านุกคือคนหนึ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตของปาย
ใช่
ซึ่งบางคนก็เลยบอกว่ามันไม่มีบ้างหรือแวบหนึ่งที่แบบ จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงเลยวะ
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมา เข้าสู่ปีที่9แล้ว มันรู้ไส้รู้พุงกันรู้ว่า เออใช้คำถูกปะ
ยังไงแบบไส้เรายาวกี่เมตรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็พุงอะไรพี่ <laughs> แบบก็รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็
อ่า
เหมือนว่าเขาเป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน
อ่า
ใช่เราก็เลย มองในอีกมุมหนึ่งว่า นุกก็เปรียบเสมือนอีกหนึ่งคนในครอบครัวของเรา ใช่ ในวันที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็จะมีนุกในวันที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือวันที่มัน แย่
Feel bad
ก็ยังคงมี เขาอยู่เสมอ
แล้วก็เช่นเดียวกันในวันที่นุกอาจจะ ถูกกระแสข่าวหรือว่าจะมีเรื่องราวอะไรก็ตามที่เข้ามาจะดีจะสุขเราก็
อยู่ข้างๆครับ
แล้วยืนยันไหมว่าจะอยู่ตลอดไป
ยืนยันใช่ครับเป็นสิ่งเดียวที่มั่นใจได้ว่า ต่อให้ไปเดินเดินไปไกลมากแค่ไหน ต่อให้วันนี้รับงานคู่รับงานเดี่ยวมันจะแยกไปคนละทางแค่ไหนแต่กลับมามองกลับมาจะมีกันอยู่เสมอ